นะคะแม่เอี้ยงชาแนลก็อยากจะ มาทำบุญกันบ้างเข้าวัดเข้าวานะคะ ซึ่งวัดนี้ ติดกับชายทะเลนะคะ สวยงามมากดูนะคะ สาวๆเนี่ยมาจากไหนกันใส่ชุดเนี่ยมาเดินถ่ายรูปอยู่ในวัดนะคะ ริมทะเลที่สวยมากอย่างนี้มีศาลามีอะไรประเดี๋ยวเรานี่ที่นี่คือวัดที่ชื่อว่าวัดหน้าสตนอยู่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะ เดี๋ยวแม่เอี้ยงจะให้พูดถึงวัดหน้าสตน
ก่อตั้งมาประมาณ167 ปีแล้วครับ167 ปีก็มีเจ้าอาวาสมาประมาณ9รูปผมเป็นรูปที่9นะซึ่งวันนั้นเนี่ย ความที่เป็นวัด ของชุมชนชาวเล่ครับก็จะมีบ้านเรือน อยู่รายรอบวัดซึ่งวันนั้นโดยความหน้าแน่นของวิถีของชาวเล่เนี่ยครับก็ทำให้ความหน้าแน่นของชุมชนเนี่ยครับทำให้วัดก็เข้มแข็งชุมชนก็เข้มแข็งแล้วก็เป็นความผูกพันกันอย่างยาวนาน ไล่รุ่นไล่สมัยแต่วันนั้นก็เลยเป็นเหตุให้วัดนี้ก็เป็นเหมือนศูนย์รวมความศรัทธา โดยเฉพาะก็ล่าสุดอดีตเจ้าวัดพ่อท่านแสงอะครับพระครูโอภาสเขมคุณเนี่ยก็เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมในละแวกนี้งานท่าน เป็นเจ้าวาดที่ครองพรรษานานที่สุด71พรรษาครับซึ่งวันนั้นก็เลยกลายเป็นว่าในยุคสมัยของท่านเนี่ยก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาซึ่งลูกศิษย์รุ่นเนี้ยครับ
อืม
ยุคที่กำลังเกษียณหรือว่าเกษียณกันแล้วเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นยุค ก้าวหน้าอย่างมากเด็กวัดสมัยนั้นก็ประสบความสำเร็จกันอย่างมากมายเพราะนั้นความ มั่นคงของวัดก็ได้ลูกศิษย์รุ่นที่บุกเบิกเนี่ยครับคอยสนับสนุนบำรุงวัดจนท้ายที่สุดก็ได้ส่งต่อมาสู่รุ่นต่อรุ่นครับ นี่คือที่มาคร่าวๆของวัดหน้าสตนครับ
ซึ่งที่พัฒนาบรรยากาศเป็นมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่เป็นแนวความคิดที่ต้องการปรับวัดให้เข้ากับ ก็เรียกว่าอะไรสมัยปัจจุบันมาอาจารย์โดยปกติ
เป็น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 ช่วงรอยต่อของเจ้าอาวาสต่อเจ้าอาวาสครับในแต่ละคนเนี่ยที่ได้ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะประธานแสงเนี่ยท่านได้สร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้เป็นสิ่งใหม่ๆกับวัดหน้าสตนในขณะที่เรามาใหม่เนี่ยครับได้อาศัยบารมีพ่อท่านก็รวบรวมกำลังศรัทธาต่างๆนานา งานทุกอย่างเนี่ยในสิ่งสำคัญเนี่ยพ่อท่านสร้างไว้หมดแล้วงานเราผู้มาใหม่แหละถึงก็เป็นรอยต่อที่รับภาระหนักมากเพราะว่าพ่อท่านแสงเนี่ยท่านทำไว้ดีศูนย์รวมศรัทธาอย่างมาก เราทำอะไรได้บ้างซึ่งก็พอดีมีความรู้ในเรื่องของสถาปัตย์โน่นนี่นั่นอยู่บ้างซึ่งวันนั้นก็เลยมาต่อยอดในสิ่งที่พ่อท่านสร้างไว้แล้ว
อืม
งานในทะเลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หลอกเลียนแบบไม่ได้ซึ่งวันนั้นเรามีของดีของเด่นก็คือทะเลที่สวยงามขนาดนี้เนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะต่อยอดซึ่งวันนั้นพอเรามาทุ่มแล้วถึงก็จัดวางหลายๆสิ่งหลายอย่างให้มันสอดคล้องกับวิถีของความเป็นวัดเนี่ยครับมันก็ได้ประโยชน์ในแง่ของเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยเป็นที่ที่ ใครจะมานั่งพักผ่อนหรือว่า เป็นทุกข์หรืออะไรก็ตามแต่สามารถเข้าวัดได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องหิ้วปิ่นโตมาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาทำฟังธรรมะอย่างเดียวเพราะนั้นก็ให้เป็นที่ ผักกายผักใจของใครหลายๆคนไปด้วยซึ่งวันนั้นก็ ในสมัยนี้มันก็มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆนานาที่มันสวยงามที่มันดู สงบสวยงามซึ่งวันนั้นเราก็สร้างเสนาสนะอาคารต่างๆเนี่ยครับให้มันมีความสบายมีความลำลองมีความผ่อนคลายงานของพวกนี้ก็สามารถตั้งอยู่ในวัดได้ครับก็เลยได้สร้างของพวกนี้ต่อยอดจากพื้นฐานเดิมที่ประธานได้สร้างไว้ดีแล้วครับ ครับ
อืมโอเคครับ จริงๆบ้านผมก็อยู่ที่หัวไทรเหมือนกันนะอยู่ที่เนี่ยทางเข้าหน้าต้นเนี่ยอยู่ลาดแก้ว
อ๋อ โอ้ครับ
นะครับไปอยู่ญี่ปุ่นมาหลายปีประมาณ9 ปีอะเลยกลับมาสร้างโรงเรียนมัธยมยานากาวะ
ครับ อ๋อครับครับ
เป็นโรงเรียนที่เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
อืมครับครับ
นะครับต้องการกลับมาพัฒนาบ้านเกิดสร้างเยาวชนสร้างคนรุ่นใหม่ให้กับสังคมไทย
อืมครับครับ
นะครับแล้วก็ที่วันนี้แวะมาจากนี้ก็เห็นวัดนี้มันแปลกตาไปมากแสดงว่าได้รับการพัฒนา
<chuckles> ครับ
ในสมัยที่ท่านเจ้าอาวาสมาเป็นเจ้าอาวาสนี่นานกี่ปีแล้วถึงพัฒนาได้ถึงขนาดนี้อาจารย์
ก็ 7 ปีครับผมมาผม จริงๆก็8 พรรษาครับแต่ว่าหลังจากพอฐานสิ้นบุญผมบวชได้1 ปีเนี่ยพอฐานก็สิ้นบุญแล้ววันนั้นก็นับจาก พอฐานสิ้นบุญเนี่ยผมก็ได้อาศัยบารมีทุนทรัพย์ต่างๆนานาที่เป็นท่านบารมีของพ่อท่านแสงเนี่ยครับพอเรามีกำลังตรงนั้นเนี่ยความคิดของเราก็สามารถที่จะแปลมาเป็นรูปธรรมได้ทั้งหมดทั้งสิ้นงานตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นตรงไหนก็ตามแต่ที่เราคิดว่าเราสามารถต่อยอดได้เนี่ยครับ เราก็ต่อยอดให้มันเป็นรูปธรรมแหละซึ่งก็โดยเหมือนที่บอกว่าเราเรียนมาทางสถาปัตย์นิดหน่อยซึ่งวันนั้นก็เลยสามารถที่จะต่อเติมต่อยอดโน่นนี่นั่นให้มันดูสวยงามให้มันดู ทันสมัยครับและถึงก็สอดคล้องกับวิถีของคนยุคใหม่สมัยนี้ด้วยเขาชอบเสนาสนะเขาชอบบรรยากาศที่มันผ่อนคลายที่มันสบายซึ่งวันนั้นเรามีความรู้ทางด้านนี้เราก็เอาความรู้ของเราตรงนั้นนะครับ มาพัฒนามาต่อยอด ครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆนานาที่แปลกหูแปลกตาสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้ผ่านมาในช่วงเวลา6-7 ปีงานพอมาก็จะเจอความเป็นระเบียบความสวยงามโน่นนี่นั่นครับ
วัดที่อยู่ชายทะเลแล้วก็ติดทะเลเลยนี่นะในนครนี้ ในนครเท่าที่ได้ยินมาน้อยนะอาจารย์นะ
ในโซนนี้เราก็มีอยู่2-3วัดมีหน้าสตนมี กอเพชรแล้วก็ ปากระหวามีชิมลาโซนนี้เนี่ยเราก็จะมีแทบ ตลอดเส้นทางเนี่ยครับก็มีอยู่หลายวัด
อยากจะถามนะคะว่าท่านผอ.อุตสาหนี่คือผอ.อดีตโรงเรียนปากพนัง และก็อดีตโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช อยากถามท่านว่าในฐานะที่ท่านเป็นคนหัวไทร จะแนะนำที่นี่จะแนะนำให้มาเที่ยววัดนี้ ท่านจะ แนะนำเลยค่ะ
อ๋อครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาถ้าผ่านที่ อำเภอหัวไทร ก็อยากเชิญชวนมาที่วัดหน้าสตนวัดเนี่ยอยู่ห่างจากตลาดหัวไทรประมาณ 8 กิโลเมตร แต่ถ้ามาจากทางปากพนังห่างจากปากพนังประมาณ 30 กิโลเมตร
ก็ไม่ไกลนะคะท่าน
ครับไม่ไกลครับใกล้มากเลยอยู่ริมถนนท่านก็อยากถ้าเข้ามาในวัด ท่านก็จะมาพบบรรยากาศของความสวยงามชายหาดที่น่าพักผ่อนมีที่นั่งกินมีที่นั่งเล่นมีที่นั่งเที่ยวมีห้องน้ำห้องส้วมสะอาดและวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าอาวาสซึ่งท่านซึ่งแต่ถึงแต่อนิจกรรมไปแล้วเนี่ยเดิมเป็นพระท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เรียกพ่อท่านแสง
อายุเท่าไหร่ได้คะตอนที่ท่าน
นะครับ ท่าน
มรณภาพ
89 พรรษาประมาณนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็แต่ศพของท่านก็ยังตั้งอยู่ไว้สำหรับ
อ๋อยังอยู่ที่ในวัดเนี่ยเหรอคะ
ในวัดสำหรับบูชาอยู่ในศาลาของพระเขาเรียกศาลาพ่อท่านแสงที่เคารพบูชาของชาวบ้านครับผม
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านแถบนี้ก็จะมาเคารพ
ครับผม ท่านก็อยากเชิญชวนพวกเรา มาก็แวะเข้ามานะครับวัดเปิดประตูตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ
เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะแม่เอี้ยงแนะนำนะคะวัดหน้าสตนค่ะ
รู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนผมเคยมานะครับ เคยมาวัดนี้อยู่หลายครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มาเนี่ยรู้สึก เปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ เรื่องของภูมิทัศน์เรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆที่รอสำหรับ คนที่มา เข้ามาที่วัดอย่างหนึ่งก็คือมาทำบุญ นอกจากได้บุญแล้วเนี่ยยังมีที่เป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับริมทะเลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาวัดแล้วเราได้ประโยชน์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวการ มีความสุขกับริมทะเลมีที่นั่งพักผ่อน มี สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำห้องส้วมอะไรต่างๆที่นั่งพักในหลายที่เลย สามารถจะมานั่งพักได้หลายๆคนทีเดียวครับก็น่าชื่นใจน่าชื่นชมสำหรับวัดที่พัฒนา เป็นไปตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ไปนะครับวันนี้ก็ถือว่านอกจากได้มาทำบุญที่วัดแล้วเรายังมีการได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนได้ท่องเที่ยวไปด้วยครับ
ลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย